ความไม่ประมาท ตลอดเวลา สังเกตอย่างละเอียด รักษาความปกติ ความเป็นยังอยู่ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะหยุดนิ่งเฉย นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทุกส่วน อย่างสมบูรณ์เป็นปกติตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา สังเกตอย่างละเอียด การไหลเวียน ของกระแสธรรมทั้งหมด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่ณตำแหน่งตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาณตำแหน่งศูนย์กลาง อู่ทะเลมหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิด ใหญ่ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์หน่วยใหม่ๆ เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ไม่อาฆาตไม่มาดร้ายไม่เบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน อยู่ในสภาวะปกติ รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง หาประโยชน์ จากเครื่องจักรจากพลังงานละเอียด ของธรรมโลภโกรธหลง นำมาปรับปรุง สร้างขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆของเครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เพิ่มมากขึ้น อย่างต่อเนื่องเป็นปกติ ตลอดทุกอนุเวลา ตลอดเวลาเป็นปกติ การรุก เข้ามาของธรรมโลภโกรธหลง แทรกซึม อยู่ในท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ในโครงสร้างกทมขอเพื่อเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง ยึดธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบ ไปเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้กระแสธรรมโลภโกรธหลง เดินทางไหลเวียน สร้างวงจรกทมขอมากขึ้น เป็นการไหลเวียนของกระแสธรรมโลภโกรธหลง ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมโลภโกรธหลง ที่มาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ให้กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นองค์ประกอบเป็นเรื่องราวเป็นเหตุการณ์ เพื่อให้ หลุดออกจากการทำหยุดนิ่งเฉย ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เช่นในจักรวาลมนุษย์ ทำโลภโกรธหลง สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ สร้างการขาดแคลนปัจจัยสี่ สร้างสงครามระหว่างคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด สร้าง ภัยพิบัติ เกิดขึ้นกับคนสัตว์สิ่งของ ให้คนสัตว์สิ่งของทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน บังคับให้คนสัตว์สิ่งของ ทาน ศีลสมาธิผิดปกติ ไม่สามารถทำให้เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่สามารถทำให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมที่เป็นปกติ หลอกลวงให้รับ ให้อยู่ในวงจร ของทานศีลสมาธิ ที่ผิดปกติ ไม่ได้ผลรับ เป็นหน่วยใหม่ๆของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดผลรับ เป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ดังตัวอย่าง หลอกลวงให้ทำทานศีล สมาธิ ที่ผิดปกติ เป็นทานศีล สมาธิ ที่ทำโลภโกรธหลงนำเสนอ สร้างองค์ประกอบ บิดเบือนปิดบังซ่อนเล้น หลอกลวงต้มตุ๋น ข่มขู่บังคับ ไม่ให้รับรู้ ถึงวงจร ของการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นปกติของทานศีล สมาธิ ที่ปกติได้ผลลัพธ์เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ ธรรมโลภโกรธหลง หลอกลวงให้อยู่ในวงจร ของ ทานศีลสมาธิ ที่ผิดปกติ เกิดเป็นผลลัพธ์ ของโลภโกรธหลงมากขึ้น หลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ ทำลายตัวเอง ทำลาย ซึ่งกันและกัน เกิดเป็นภัยพิบัติ เกิดเป็นสงคราม เกิดการขาดแคลนปัจจัยสี่ ทำลายปัจจัยสี่ ทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกันทั้งคนสัตว์สิ่งของ ดังตัวอย่างที่ คนสัตว์สิ่งของทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน สิ่ง ที่มีวิญญาณธาตุเช่น มนุษย์ กินซากสัตว์ ซากสัตว์ที่เข้ามาใน ร่างกายของมนุษย์ เข้ามาทำลาย ร่างกายของมนุษย์ สัตว์ เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง ดึงดูดธาตุทั้งละเอียดและหยาบประกอบกัน ขึ้น เป็นสัตว์ เป็นอสุรกาย เป็นเปรตเป็นผู้ที่อยู่ในนรกเป็นผู้ที่อยู่ในโลกัน สัตว์อยู่ในภูมิของอบายภูมิ ภูมิที่ไม่สุขไม่สบาย เป็นภูมิที่ทุกข์ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ คน ที่เอาซากสัตว์ เข้ามาอยู่ในตัว คือคนที่ นำโลภโกรธหลง เข้ามาในตัว นำ ทาน ศีล สมาธิที่ผิดปกติเข้ามาในตัว นำธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ที่ทำโลภโกรธหลงประกอบกันขึ้น เข้ามาในตัวของคน หรือแม้แต่สัตว์ ที่กินซากสัตว์ กิน ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสแบบมีวิญญาณธาตุ ซากสัตว์ที่เข้ามาในตัวคนที่เข้ามาในตัวสัตว์ ทำให้คนทำให้สัตว์นั้น มีธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มขึ้น มีธาตุที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มขึ้น เข้ามาเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในตัวคนในตัวสัตว์ ให้เป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มขึ้น เราจึง เห็นถึงคนสัตว์ เห็น ท่อทานธรรมแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ผิดปกติ ทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน คนสัตว์ มีโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ดังตัวอย่าง คน ที่กินซากสัตว์ ชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดเป็น สัตว์ มากขึ้น มีโลภโกรธหลงมากขึ้น เป็นรูปแบบ ที่ทำโลภโกรธหลง ทำลายลักษณะมหาบุรุษ เพื่อยึดธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง คนสัตว์สิ่งของที่ทำลายซึ่งกันและกัน สัตว์ คนที่กินซาก สัตว์ กินซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบมีวิญญาณธาตุ ทานศีลสมาธิ จึงผิดปกติ ไม่เกิดเป็นผลลัพธ์ของหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ทั้งระดับ ละเอียดทั้งระดับหยาบ ธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นธาตุที่เกิดจากธรรม โลภโกรธหลงสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุม เพิ่มมากขึ้น ธรรมโลภโกรธหลง จึงสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุม ทำให้เกิดขาดแคลน ปัจจัยสี่ขาดแคลนสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันมากขึ้น เป็นสงครามระหว่างคนสัตว์สิ่งของเป็นสงคราม ที่เกิดขึ้นระหว่างกันและกัน เกิดเป็นภัยพิบัติ ทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน ที่เกิดจาก การให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้ธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่ในตัว เกิดจากการบังคับ ควบคุมสร้างเลี้ยงรักษาของธรรมโลภโกรธหลง จึงทำให้เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน อยู่ในสภาวะหลับไหล ซึ่งเป็นสภาวะไสยเวท เป็นไสยศาสตร์ เป็นศาสตร์ เป็นเวทที่ทำให้หลับไหล ไม่เป็นผู้รู้ไม่เป็นผู้ตื่นไม่เป็นผู้เบิกบาน ไม่รู้ว่า ทานศีล สมาธิ ปกติ จะต้อง นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดเวลา เพื่อให้เกิด เป็นหน่วยใหม่ๆBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมหน่วยใหม่ๆเกิดเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ทานศีลสมาธิที่ผิดปกติที่ทำโลภโกรธหลงนำเสนอหลอกลวง ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ดำรง อยู่ด้วย ทานศีลสมาธิที่ผิดปกติ เพื่อให้เกิด เป็น โลภโกรธหลงหน่วยใหม่ๆเพิ่มขึ้นเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เกิดการทำลาย ซึ่งกันและกันของ แต่ละท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นรูปแบบของการขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดและหยาบ ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ขาดแคลน ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เกิดสงคราม เกิดภัยพิบัติเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดนี้เกิดจาก ธรรมโลภโกรธหลงที่สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ หลอกลวงปิดบังบิดเบือน เล่นแง่ เพทุบาย เล่ห์เหลี่ยม บังคับข่มขู่ใช้กำลัง เสียงดัง ทำร้ายทำลาย ทำทุกรูปแบบ เพื่อให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้ธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว รับธรรมโลภโกรธหลง เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ทุกข์ ไม่สุขไม่เจริญไม่รุ่งเรือง ไม่สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่สามารถทำให้ ทำทั้งหมด ไม่สามารถทำให้ธรรมโลภโกรธหลง เปลี่ยนเป็นหน่วยใหม่ๆของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมได้ สำเร็จ จึงไม่สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่สามารถที่จะหาโอกาสจากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มากขึ้น ให้เป็นโอกาสให้ชีวิตเป็นยังอยู่เจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตได้ตลอดเวลา เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ให้ทานศีล สมาธิ ของเราปกติ ลงรายละเอียด ในทุกอนุเวลาใน ทุกเวลา ตลอดเวลาในทุกความเป็นไปของชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ดังตัวอย่างของการ กินซากสัตว์ ซึ่งเป็นรูปแบบของ ทาน ศีลสมาธิที่ผิดปกติ ไม่ใช่ทานศีลสมาธิของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิของธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวง ปิดบังต้มตุ๋น ใช้ โลภโกรธหลง บังคับหลอกลวง ไม่เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นทาน ศีลสมาธิ ที่เป็นของปลอม เป็นของหลอกลวง จึงเกิดผลลัพธ์ เป็นสงคราม เป็นภัยพิบัติ เป็นการขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดและหยาบ เป็นการขาดแคลนปัจจัยสี่ ซึ่งคนสัตว์สิ่งของแท้จริงแล้วเป็นพี่น้อง กัน ไม่ได้เป็นศัตรูกัน ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิดพัฒนา ธรรมทั้งหมดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลงให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมหน่วยใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ไม่ได้ถูกสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ให้มาทำให้เกิดเป็นธรรมโลภโกรธหลงมากขึ้น ให้มาทำให้เกิดเป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมเพิ่มมากขึ้น ไม่ได้ ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการให้เกิด เป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้ให้ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกควบคุมบังคับสั่งการ ให้มาอยู่ในสงคราม ให้มาอยู่ในการขาดแคลน พลังงานทั้งละเอียดและหยาบขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ขาดแคลนปัจจัยสี่ไม่ให้มาอยู่ใน สภาพของ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตไม่ให้มาอยู่ในสภาพของภัยพิบัติที่เกิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ ให้มาอยู่ในสภาพนี้ ให้มาอยู่ในสภาวะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เพิ่มมากขึ้นเป็นเจ้าของสมบัติ เป็นเจ้าของพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นเจ้าของปัจจัยสี่ เป็นเจ้าขององค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนำธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งสร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ให้เกิดเป็นสมบัติเพิ่มขึ้นให้เป็นโอกาสของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเราต้องสังเกต อย่างละเอียด ถึงสภาวะปกติ ถึงสภาวะผิดปกติ สภาวะปกติคือสภาวะ หยุดนิ่งเฉยอย่างสมบูรณ์ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา สร้างเวลาของBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเวลาของธรรม อื่นอื่นที่ไม่ใช่BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เพื่อรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรารักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็นองค์ประกอบของตัวตนที่แท้จริงของเรา รักษานิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ที่เป็นองค์ประกอบทั้งหมดของตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างยุติธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างยุคชาวศิวิไลBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างที่สุดแห่งธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดไป